สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ผมที่ช่องเบิร์ดเก๋งสวยนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนกำลังตามหานะครับ Corolla Altis นะครับใช้งานสภาพคลาสเกรด A อยู่นะครับ วันนี้เบิร์ดเอามาให้ชมกันแล้วนะครับผมคันนี้นะครับผมเป็น Corolla Altis นะครับผม หนึ่งจุดหก จี นะครับปี สิบแปด นะครับผมคันนี้เลขไมล์ประมาณแสนกว่านะครับผมนะที่สำคัญคันนี้ราคาเบาๆครับผม สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับไปครับเดี๋ยวเบิร์ดพาชมรายละเอียดตัวรถคันนี้นะครับว่าสภาพนะครับภายนอกภายในเขาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับไป นี่ครับเริ่มจากหน้ากระจังก่อนเลยครับผมหน้ากระจังนะครับผมเป็นโครเมียมนะสภาพสวยใหม่แบบนี้เลยครับผมทรงสปอร์ตนะฮะตัวนี้ ใครตามหารถใช้งานอยู่นะคันนี้นะช่วงล่างดีเครื่องแน่นๆครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เลนไฟหน้าสภาพสวยใสไร้คราบเหลืองนะเป็นไฟโคมโปรเจกต์อ่ะขอประทานโทษนะเป็นไฟ multi-reflector นะครับมาพร้อมไฟส่องสว่างกลางวันให้แล้วนะตัวนี้ สภาพเลนไฟสวยนะตัวนี้ ที่สำคัญนะเห็นอะไรไหมครับนี่นะครับคิ้วโครเมียมนะครับผมไล่ไปยันคิ้วแก้มด้านนู้นเลยนะครับผมสภาพสวยนะ คันนี้นะครับผมเป็นตัว หนึ่งจุดหก จี นะครับผมยังไม่ได้มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ วัสดุนะครับผมตัวกันชนหน้านะครับผมเป็นสีดำด้านนะครับสภาพไม่ซีดไม่แตกไม่หักเลยนะอ่าผิวพรรณดีบอดี้สวยครับผมเหลี่ยมสันกันชนต่างๆสภาพดูใหม่เลยนะตัวนี้ปีสิบแปดเองนะพี่ๆซื้อยังไปต่อได้ยาวครับผมนี่ เลนไฟหน้าด้านขวาครับผมเป็นไฟ multi-reflector เช่นกันนะครับไฟส่องสว่างกลางวันลูกแก้วนะครับข้างละสี่เม็ดครับผมตัวนี้ อ่าผิวพรรณดีมากนะคันนี้ เดี๋ยวพาไปดูภายในนะใหม่มากแต่ก่อนดูภายในดูภายนอกก่อนนะครับ นี่ครับเหลี่ยมสันกันชนนะแนบชิดติดสนิทนะบอดี้สวยคลัตช์เกรด A ให้แล้วนะครับ แม็ก two-tone นะครับปัดเงาขนาดสิบหกนะครับผมตัวนี้นะเดิมแท้โรงงานสภาพแม็กสวยๆเลยนะครับผมอ่า ตัวนี้ครับผมโช้คเดิมนะไม่มีคราบสปงสปริงอาขอประทานโทษนะครับโช้คเดิมๆนะครับไม่มีคราบน้ำมันน้ำมันเยิ้มเลยนะที่สำคัญนะครับที่พี่เห็นตัวแต้มสีบนสปริงนะครับตัวนี้เป็นโช้คเดิมโรงงานนะครับผม ซุ้มล้อเดิมๆครับผมหมุดหมดยึดครบหมดเลยนะครับตัวนี้ อ่าเดี๋ยวให้ดูผิวพรรณนะครับผมตัวนี้นะเห็นไหมครับเหลี่ยมสันนะครับตรงประตรงประตูนะครับผมสภาพสวยเดิมใหม่ๆเลยนะ กระจกมองข้างนะครับผมสีบรอนซ์สีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้วนะครับคิ้วรีดนะไม่ใช่สีดำธรรมดานะครับเป็นโครเมียมนะครับตัวนี้นะเพิ่มความหรูให้ตัวรถนะครับพออยู่ในสีบรอนซ์เงินนะครับผมสวยมากนะตัวนี้ มือจับเป็นสีบรอนซ์นะครับแล้วก็ตรงกลางนะครับเป็นแถบโครเมียมนะตัวนี้โอ้สวยมากเลยนะครับผมที่สำคัญนะครับตัวนี้ไม่ใช่กุญแจธรรมดานะเป็นระบบ smart key เรียบร้อยแล้วนะครับ ภายในเป็นไงครับผม เบาะหนังสภาพนะครับ ไม่ต่างอะไรจากป้ายแดงเลยนะครับผมดูนะ เดินด้ายสีขาวครับผมตัวนี้นะไม่มีแตกไม่มีปรินะครับสันเบาะปีกเบาะสภาพดูใหม่นะครับผมตัวนี้ ใครตามหารถ Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี อยู่นะครับผมห้ามพลาดเลยนะคันนี้ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมปีสิบแปด สภาพนี้เลยครับดูได้ นะฮะตัวนี้ พวงมาลัยครับผม อ่าใหม่ๆนะครับมีปุ่มปรับเสียงลดเสียงเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าจอนะครับผมตัวนี้เล่น เอฟ เอ็ม ได้ปกติครับผมแล้วก็มีแอร์เป็นแอร์ Underlock นะครับ ฐานเกียร์ออโต้สวยๆใหม่ๆนะครับเป็นเกียร์ขั้นบันไดนะครับตัวนี้ที่วางแก้วน้ำสองใบเก๊ะตรงกลางพอได้เก็บของพอได้ใช้กันบ้างนะตัวนี้นะ อ่ะขออนุญาตขึ้นรถสักครู่นะครับ เหยียบเบรกแล้วก็ปุ่มสตาร์ทได้เลยครับผมเพราะว่าตัวกุญแจครับเป็นแบบนี้แล้วครับนี่ เป็น keyless นะฮะ เลขไมล์หนึ่งแสนหกหมื่นนะครับสามพันยี่สิบเอ็ดนะครับผมตัวนี้นะมาที่ผมนะไม่มีกลับไม่มีกอแน่นอนนะครับผมตัวนี้นะ Corolla Altis นะขึ้นชื่ออยู่แล้วนะช่วงล่างก็ดีนะเครื่องยนต์อึดถึกทนอีกต่างหากนะครับ คอนโซลนะ ไม่ซีดเลยนะครับผมสภาพใหม่ๆนะฮะ นี่ เขาจะเป็นสีดำนะครับตัดกับสีเบรดนะตัวนี้ ตัวนี้เล่มดำคู่มือนะครับผมนี่ อยู่ครบเลยครับ ไม่ต้องห่วงครับรถคันนี้เป็นรถมือสองคัสเกรดเอนะครับพี่ๆซื้อไปใช้งานเติมน้ำมันขับอย่างเดียวครับผมอ่า พุชสตาร์ทนะครับปรับพับเก็บไฟฟ้าแล้วนะครับกระจกนะฮะ แผงประตูข้างครับผมตัวนี้นะสภาพสวยใหม่เลย มาต่อที่โครงสร้างข้างประตูเบื้องต้นนะครับผม สีเสาหลังเก๋งสวยๆเลยนะตัวนี้ นะฮะ นี่หัวน็อตสวยๆนะครับ สติกเกอร์ฉลากแรงดันลมยางยังอยู่ครบเลยนะครับผมนี่เจ้าของคันเดิมเข้าบีควิกมาก่อนนะฮะ พื้นผิวดีนะตัวนี้ โอเคครับดูด้านหลังรถกันต่อเลยนะครับขออนุญาตเปิดท้ายสักครู่นะครับ เปิดท้ายเปิดหน้านะฮะ อ่าเป็นไงครับเบาะหลังภายในใหม่ๆเช่นกันครับผมเราจัดสปาชุดใหญ่ให้แล้วนะครับเบาะไม่มีขาดครับสภาพไม่ช้ำเลยครับผมสภาพดูใหม่มากครับผมเบาะหลังนะ นี่สีเบจจะดูแลรักษายากกว่าสีดำนิดนึงครับแต่รับประกันได้ครับผมรถคันนี้นะครับไม่ช้ำเลยนะดูเบาะ ภายในใหญ่ๆกว้างๆนะครับผมปูผ้ายางให้เรียบร้อยแล้วนะ กระเป๋าจิงโจ้นะครับผมตึงๆนะฮะที่ชาร์จแบตนะครับผมสองจุดนะครับตัวนี้ข้างหลังนะ เหมาะกับการใช้งานมากนะครับผมคันนี้นะขึ้นเหนือลงใต้ได้หมดนะครับกับเครื่อง หนึ่งจุดหก นะฝ้าเพดานสวยครับผม อ่าโอเคครับเดี๋ยวมาดูท้ายรถกันบ้างนะ เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาให้ให้ดูท้ายรถก่อนครับผมนะสักครู่นะเดี๋ยวให้ดู body ท้ายรถครับผม กว้างๆแบบนี้เลยนะครับผม หนึ่งจุดหก จี เห็นไหมครับท้ายกว้างมากครับผมสภาพสวยใหม่ครับผม หมดหมดยึดครบหมดเลยครับผมตัวนี้นะ ถาดท้ายไม่ได้บีมาให้นะครับผมตัวนี้นะสเปคเดิมๆโรงงานเลยนะครับผม ขออนุญาตนะนี่ครับยางอะไหล่นะ ยางอะไหล่ครบนะครับผมนี่คุอ่าแม่ลงแม่แรงนะครับผมเครื่องมือทุกอย่างครบหมดนะครับ ดูซีลนะซีลเดิมๆนะครับผม ใครสนใจคันนี้สามารถโทรหรือไลน์มาสอบถามเบิร์ดได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า แปด สาม สี่ แปด สี่ ศูนย์ นะครับเรามีบริการนะครับรับจองออนไลน์แล้วนะครับผมไฟแนนซ์นัดเซ็นถึงหน้าบ้านได้เลยนะครับทั่วประเทศนะครับ หรือต้องการมาหาผมนะครับต้องการมาดูรถตัวจริงสามารถมาได้ที่สนุ๊กคาร์นะครับตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้านะครับเต็นท์ผมอยู่ติดถนนใหญ่ร่มเกล้าเลยนะครับผมอยู่ย่านมีนบุรีนะครับผมร่มเกล้านะกรุงเทพมหานครนะครับ อ่าเป็นไงครับบอดี้นะฝั่งนี้ สวยๆเลยนะ ไม่มีรอยลักยิ้มไม่มีรอยถลอกรอยขีดข่วนเลยครับคันนี้นะยังไปต่อได้อีกยาวครับผม Corolla Altis นะครับแผ่นเหล็กติดครบนะครับ หนึ่งจุดหก จี ติดครบ เลนไฟสวยๆนะเห็นไหมครับ อ่าเราให้ดูกันชัดๆจะๆแบบนี้เลยนะฮะ คิ้วด้านท้ายได้เป็นโครเมียมมาแล้วนะครับตัวนี้ นี่นะ เห็นไหมครับแดดส่องมาเห็นเลยนะสีบรอนซ์เงินนะ silver สวยๆดูแลรักษาง่ายมากครับผมอ่า กันชนท้ายแนบชิดติดสนิทเลยนะครับ สภาพแม็กสี่วงสวยๆเลยนะเดิมแท้โรงงานแน่นอนนะครับ ดูภายในนะ มุมซ้ายก็หล่อมุมขวาก็หล่อนะดูใหม่ตัวนี้บอก นะครับคันนี้นะครับผมเครดิตดีฟรีดาวน์จัดเต็มได้นะครับผม โทรมาสอบถามเบิร์ดก่อนได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า แปด สาม สี่ แปด สี่ ศูนย์ นะครับขอแค่ชอบรถครับที่เหลือเบิร์ดดูแลให้ครับผมอ่าเป็นไงครับผมสภาพเบาะนะ นี่ได้เดินครบหมดนะให้ดูนะ แดดส่องเห็นชัดมากตัวนี้สภาพสวยผิวพรรณดี สีเสาหลังเก๋ง นะครับ นี่ครับหัวนงหัวน็อตสวยๆเลยนะครับบานพับนอกบานพับในนะ แผ่นเพจติดครบนะครับผมเห็นไหมครับจะมีบอกปีผลิตนะครับบอกเลขตัวถังโมเดลรถทุกอย่างเลยนะครับผมตัวนี้นะรถผมมีที่มาที่ไปหมดนะครับเป็นรถคัดสรรคุณภาพก่อนมาถึงมือพี่ๆนะครับผมตัวนี้ โอเคครับก่อนมารับชมห้องเครื่องขออนุญาตทัวร์รุ่นอีกครั้งนะครับ คันนี้เป็น Corolla Altis นะครับ หนึ่งจุดหก จี นะครับผมไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่น นิดๆเท่านั้นนะครับราคาเบาๆปีสิบแปดนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมใช้งานได้ยาวๆครับผม Altis อึดถึกทนช่วงล่างดีครับผมตัวนี้นะครับไปครับห้องเครื่องต่อเลย ขออนุญาตนะฮะ ขออนุญาตวางมือถือสักครู่ครับ มาครับห้องเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับผม หนึ่งจุดหก จี นะครับผมตัวนี้นะครับผมสภาพสวยใหม่นะไม่กินน้ำมันด้วยนะเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย นะ นี่ อ่าเป็นไงครับสภาพสวยเลยนะ ดูคานนะสวยๆ เบ้าโช้คครับผมเม็ดอาร์ตเรียงกลมคมสวยเลยนะตัวนี้ สภาพให้ไล่คานก่อนนะไล่คานก่อน รับประกันนะครับผมรถคันนี้ครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อแน่นอนครับพี่ๆนะ Corolla Altis คันนี้นะสำเนาเล่มไม่สูญหายซื้อขายโอนได้ปกติ นะครับรถสวยครับคันนี้นะครับราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับไม่ผิดหวังกับคุณภาพรถแน่นอนนะฮะ นี่นะครับเม็ดอาร์ตนะครับสภาพเครื่องดำๆนะครับผมท่อนะครับผมสภาพท่อยางสายไฟสายฟงสายไฟต่างๆนะครับผมสภาพป้ายแดงมายังไงก็ยังอยู่แบบนั้นนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มเลยนะครับพี่ๆดูได้นะครับผมอ่าถ้าเบิร์ดแพนกล้องไปแล้วเห็นคราบน้ำมันสามารถแคปหน้าจอมาสอบถามได้นะครับพี่ๆนะเรามั่นใจในคุณภาพรถเราจริงๆนะฮะคันนี้ ให้ดูแผงจิ้งหรีดนะฮะสภาพสวยเลย นี่ครับ หัวน็อตนะครับสวยๆนะครับเม็ดอาร์ตเรียงกลมคมสวย ฝาโปร่งแท้เดิมโรงงานมีตาปั๊มโตโยต้าอยู่นะครับ แผงกันความร้อนนะครับสภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมใช้งานครับผมสติกเกอร์ฉลองฉลากคำเตือนอยู่ครบนะครับสติกเกอร์มอกอยู่ครบนะ คันนี้นะครับผมพูดจริงๆว่าไม่มีที่ติเลยนะสภาพสวยพร้อมใช้งานเลย ออกรถกับเบิร์ดไปไม่ต้องทำอะไรต่อแล้วนะครับผมเติมน้ำมันขับยาวๆเลยนะครับผมก่อนส่งมอบเบิร์ดจะดูแลเรื่องของเหลวน้ำมันเครื่องให้นะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ โอเคครับใครถูกใจคันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปรถเก๋งสวยๆแบบนี้ในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมเบิร์ดต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เบิร์ดขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ